ป้าสวัสดีค่ะ
ดีจ้ายี่ล่ะไปจังไหนมาจังไหนเนาะคือผู้งามแท้
<laughs> ได้ยินข่าวว่าคุณป้าเฮ็ดสวนค่ะ ปลูกหลายอย่างก็เลยอยากจะมาขอชมมาขอความรู้นำนะคะ เล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะคะ
โอ้ได้เลยจ้ายินดีต้อนรับเอานั่งนั่งนั่งคุยกันก่อนล่ะมามา
จ้ะจ้ะ
คุยยาวเลยถ้าเรื่องสวนเนี่ย
<laughs>
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
ขออนุญาตด้วยค่ะ อันชื่อสวนว่าอิหยังก่อคะ
เอ่อสวนสารวินจ้ะ
สวนสารวินใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันเป็นจั่งใดมาจั่งใดก่อคะถึงได้มามาเฮ็ดสวน
จ้ะ อ่าก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนเนาะ
จ้ะ
ไอ้ป้าซื้อป้าอ้วนซื้อเหรียญซื้อป้าอ้วนซื้ออีหลีกับซื้ออรไทยสารวินเนาะปัจจุบันก็อายุห้าสิบเก้าปีจ้ะอ่าเดิมที่ก่อนสิมาเฮ็ดสวนนี่ก็คือ
อา อ๋อ จ้ะ
เป็นสาวโรงงานมาก่อนนะจ้ะ
อ๋อ
ก็ อยู่โรงงานเฮ็ดงานมากก็ซื้อซื้อเบิดทุกอย่างอ่ะได้ซื้อเบิดทุกอย่างน่ะพอแต่เกษียณมาก็เลยมีแนวคิดว่าเฮาสิมาปลูกทุกอย่างที่กินได้
อืม อืมอัน
ส่วนไอ้สวนสารวินนี่ก็คือ
อา
ซื้อสวนนี่ก็คือมาจากนามสกุลจ้ะ
อ๋อ นามสกุลสารวิน
จ้านามสกุลสารวินจ้ะ
จ้ะ บัดทีนี้ อั่น สวนของคุณป้านี่เฮ็ดมาจักปีแล้วคะ
อันนี้เพิ่งเริ่มได้สองสองปีออกเกษียณมาก็มาอยู่บ้านได้สองปีเนาะ
อืม ที่นี่สวนของคุณป้านี่ปลูกอิหยังแหน่คะ หลายอย่างแบบ
ก็ตอนนี้ก็ปลูกหลากหลายเนาะปลูกทุกอย่างที่กินได้ก็คือตอนนี้ที่ได้ผลผลิตก็คือ
เออ
ขายได้ก็คือมีบักม่วงบักนาวแล้วก็กล้วยนะคะอันนี้ขายได้ตลอดปีนะคะแล้วก็
อา อ๋อ อา
ข้าวโพดกำลังแก่นะคะ
ข้าวโพดจ้ะอัน อันนี้บักนาว บักนาวพันธุ์อิหยังเกาะคะ
อันนี้
หน่วยใหญ่ใหญ่
บักนาวพันธุ์เลมอนจ้ะพันธุ์ที่ว่าเขาไปเฮ็ดน้ำ ปั่นน่ะจ้ะหน่วยหนึ่งนี่น้ำเต็มแก้วเลยเด้เนี่ย
อืม จ้ะ พิกัดสวนอยู่ไสเกาะคะคุณป้า
จะพิกัดสวนตั้งอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบสามหมู่สามบ้านก้อนเสาตำบลหนองกุงอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษค่ะทางเขาบ้านก้อนเสาค่ะจะเห็นป้ายบ้านสวนสารวินค่ะ
ถ้ามาจากทางบ้านโนนค้อเนาะค่ะ
มาจากทางบ้านโนนค้อจ้ะ
เออ
จะเห็นป้าย
อยู่ซ้ายมือ
จ้ะ
ผลผลิตที่คุณป้าปลูกมาเนี่ยค่ะ พวกบักนาว พวกกล้วย บักม่วงจั่งซี้เนาะค่ะ พวกข้าวโพดจั่งซี้ พอมันได้ผลผลิตมาคุณป้าเอาไปขายอยู่ไสคะ หรือว่าแบบมีตลาดมาซื้อบ่อิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
อ๋อ ตลาดก็คือเป็นตลาดบ้านๆชาวบ้านเฮามาออกมาซื้อก็มีแล้วก็เอาไปขายบ้านคอก็มีสิมีแม่ค้าคนกลางชาวบ้านน่ะมารับไปขาย
อืม อ๋อ
อันนี้ม้วนนี่ก็เตรียมไว้เด้อก็มารับไปขายตลาดนัดจ้ะ
จ้ะ จ้ะ ก็คือว่าเขา คันเขาสิเอาเขาก็สิมาสั่งไว้จั่งซี้เนาะค่ะ
แม่นจ้ะแม่น
อ๋อเราก็เก็บไว้ท่าเขาอ๋อ
แม่นจ้ะ จ้ะ
จุดเริ่มต้นของคุณป้าที่มาเฮ็ดสวนนี่คืออิหยังคะ
จุดเริ่มต้นก็มาจากเศรษฐกิจ บ่ดีนะคะเศรษฐกิจของมันก็แพงอีหยังก็แพงเบิดทุกอย่างซุแนว
จ้ะ
ซื้อนิดๆน้อยๆกับข้าวมื้อนึงก็เบิดเป็นร้อยเนาะ
อืม
ไอ้ป้าก็เลยมาปลูกเบิดทุกอย่างที่เฮากินได้นะเฮาสิกินหยังเฮาก็ปลูก
อืม
ยามมื้อเช้ามาเฮาได้กระตาหอยศอกไปเฮาก็ไปเลาะมาเฮาก็ได้กินแล้วบ่ต้องไปซื้อผู้ใดนะจ๊ะ
จ้ะ ก็ถือว่า
คือมีมีของกินครบทุกอย่างในสวนนะคะพี่น้องพี่น้องมายามก็ได้ฝากจ้ะ
อา
จ้ะ
อืม จ้ะ
ก็คือเหลือกินก็ขายเหลือฝากก็ขายแต่ส่วนมากจะเน้นกินเน้นฝากอะจ้ะ
จ้ะ ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ เป็นสวนพอเพียงปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ
กินทุกอย่างที่เขาปลูกไว้ บ่ต้องซื้อเขา
<laughs> จ้ะ อ่า ผลผลิตชนิดใดที่คุณป้าแบบว่าคาดหวังว่าในอนาคตมันสิเติบโตขึ้นไปกว่านี้นะคะ
อ่าผลผลิตที่ป้าคาดหวัง ในอนาคตสองปีข้างหน้าก็คือหมากจ้ะ
อืม
เพราะว่าบักหมากมันเป็นพืชที่ดูแลง่ายแล้วก็อายุยืนปลูกเทื่อนึงนี่ก็อยู่ได้ฮอดสี่สิบห้าสิบปีทุกอาทิตย์แม่นบ่อันนี้เฮาก็บ่ต้องอิหยังมากมายใส่ฝุ่นเทื่อเดียว
จ้ะ
ปีนึงใส่สองเทื่อปุ๋ย
อืม
ถึงเวลาตามฤดูกาลมันก็ออกลูก
อืม
เขาก็หากินเองเขาเก่งเขาเป็นพืชเก่งหากินเอง
ค่ะ อืม
หมากนี่เป็นเศรษฐกิจที่ว่าส่งออกอยู่อันดับดับต้นๆของประเทศเฮาเลยนะส่งออกต่างประเทศ
อืมจ้ะ
แต่ว่าประเทศไทยเฮาบ่ได้รับการสนับสนุนเท่าใดแต่ว่าส่วนมากเขาก็ ปลูกกันแล้วก็ส่งออกต่างประเทศนะจ๊ะ
อ
ก็คือมีหืมากตอนนี้ป้าก็ปลูกไว้ประมาณพันกว่าต้นนะจ๊ะก็คาดหวังว่าอีกสองปีข้างหน้าก็คือสิได้
ม อ๋อค่ะ
ก็คือสิได้ไอ้ ได้ผลผลิตนะจ๊ะ
จ้ะ บัดทีนี้เดี๋ยวหนูสิขออนุญาตให้คุณป้าพาไปชมสวนเด้อบัดทีนี้
อ้าวได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะ
จ้ะไป
ไปกันจ้า
ไปค่ะ
บ๊ายบาย อันนี้ก็ข้าวโพดอาหารสัตว์ด้วยจ้ะ ก็ เดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวส่งโรงงานเขาอันนี้แซ่บแน่ๆบ่แม่นกินได้แต่สัตว์เด้คนก็กินได้คือกัน <laughs> คนก็กินได้ลองมึงบ่ <laughs>
อันนี้หมากอิหยังนี่บักส้มโอบ่คะ
บ่บักนาว
เอาบักนาวหยังมันหน่วยใหญ่แท้
บักนาวไอ้นี่เขาเอาไปคั่นน้ำมัน
มันก็เด้อ อ๋อ หน่วยใหญ่แฮงเด้อค่ะ
นี่นี่หน่วยใหญ่ ฟังทางนี้ก็สิเป็นกล้วยหอม
กล้วยหอม
อันนี้กล้วยหอมทองนี่จ้ะ
อ๋อ
หวานหอมแสบซุกนี่โอ้ยแสบจ้ะแต่ว่า
พันธุ์อิหยังเกาะกล้วย
หอมทองพันเตี้ย
อ๋อ
จ้ะพันเตี้ยเห็นบ่นี่มันเตี้ยเตี้ยสมัยขนาดคนปลูกเตี้ยแล้วกล้วยยังเตี้ย
จ้ะ <laughs> อันนี้มันแก่แล้วเด้อเนาะค่ะ
จ้ะ แก่แล้วจ้ะ
โอ้ค่ะ พอดีละเดี๋ยวหนูตัดกลับบ้าน
นะโอเคเลยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นรถไปเลย
<laughs> อ่า เหลืออีหยังก็เหลือบักม่วงเด้อเนาะ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนบักม่วงกันเนาะ
อ๋อ โอเคค่ะ
สวนบักม่วงท่านบุญ
จ้ะ อันบักม่วงอันนี้บักม่วงพันธุ์อิหยังเกาะคะ
อันนี้ฟ้าลั่น น้องปุ๋ยแซ่บแห้งได้เนี่ย กัดเด็ดนี่แตกเปาะได้เด้หมูเสือกัดเบิ่งนะ ให้น้องปุ๋ยชิม
ดกแรงเนาะค่ะ
ดกอยู่อันนี้เป็นหน่วยเบิดปีเด้น้องปุ๋ย นี่ แตกเปาะมันบ่แตกเว้ย บ่ได้เอามีดมานำ
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
อันนี้แซ่บแซ่บหลายมัน
จ้ะ
เนี่ยอันนี้ก็ต้นบักส้มผู้ จ้า อันนี้ก็ต้นบักสีดา
อา อันเป็นหยังก็ต้องห่อไว้คะป้า
อ๋อต้องห่อตัวมันถึกแดดมันสีดำลูก <laughs> แม่นเขาห่อแล้วสีมันจะสวยแล้วก็
เออ
ห่อมันถึกแดด
จ้ะ
อันนี้คือต้นนึงนี่ ต้นนี่ลอยกว่าหน่วยเด้
ฮ้วย
เดี๋ยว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 เอาไข่พี่กวนไปชิมก่อน
โอ๊ย หน่วยนี้แก่พอดีค่ะ <laughs> หวาน
แก่หลายหน่วยอยู่
หวานปาก
แก่หลายหน่วยอยู่
จ้ะ หนูก็ต้องขอบคุณสวนสารวินแล้วก็ขอบคุณป้าอ้วนนำนะคะที่ให้ความรู้หนูนะคะแล้วก็พาไปชมสวนค่ะเดี๋ยวมื้อใหม่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวหนูสิกลับมาอีกนะคะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้ายินดีต้อนรับจ้าหนูเดี๋ยวเอาของฝากก่อน
จ้ะ ค่ะ
อันนี้ บักหน้าหวานบักม่วงหวาน
โอ้ขอบคุณค่ะ
ของฝาก เดี๋ยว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 
ป๊าดคือไฮไลต์แท้ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยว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 
เอาล่ะค่ะคุณป้ามันหลายแล้ว
ฝั่งนี้ก็ได้
โอ้ยเอาเมื่อบ่เบิดดอกค่ะนี่ พอละค่ะป้าอ้วนกินบ่เบิด
เดี๋ยวบักนาวอีก
ขอบคุณค่ะ
บายบ๊ายบาย